สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนครับผม มาเจอกันนะครับในทุกๆคืนนะฮะกับไม่สิมันก็ไม่ทุกคืนนะแต่ว่าก็เจอกันเกือบจะทุกคืนนะครับกับคลิปวิดีโอนะฮะ แนว การทำนายไพ่นะจ๊ะอ่ะ แต่ว่าสมองเบลอมาไม่ใช่สมองเบลอสิประมาณว่าสมองโล่งมาสองสามวันแล้วนะครับคิดหัวข้อไม่ออกอ่ะในเมื่อคิดหัวข้อไม่ออกงั้นก็ให้ไพ่บอกเองก็แล้วกันนะวันนี้ไพ่อยากจะเล่าอะไรและผมดึงดูดสำรับนี้ตัวเอง แสดงว่ามีแววว่าพลังงานที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย หนึ่ง มันจะต้องเป็นพลังงานที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้หรือสองมันเกิดขึ้นแล้วแต่ไพ่กลับมาเล่าใหม่หรือสามมันอาจจะเป็นสิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นแต่มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นสูงมากในบรรดาพี่ไพ่ทั้งหมดเนี่ยสำรับเนี้ย ใครที่ตามมาตั้งแต่ต้นช่องหมายถึงช่วงทำช่องใหม่ๆก็จะรู้ดีนะฮะว่า ดุจริงสำรับนี้อ่ะในเมื่อผมดึงดูดสำรับนี้งั้นผมจะใช้สำรับนี้ในการเล่าเรื่องกันแล้วกันนะจ๊ะอ่ะ เหมือนทุกครั้งนะครับเราบอกกันเสมอเนาะเป็นการทำนายโดยรวมนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับใช้ปลาวาฬหรือจักรยานไม่ได้นะฮะ ขอขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับทุกๆการติดตามทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักนะครับขอบคุณมากเลยนะฮะ เอาละไม่เป็นการเสียเวลายืดอกพกถุงสูดหายใจเข้าลึกๆลุย สับให้ขาดเลยชับชับชับสับเลยนะแบบชับชับชับ กินข้าวเย็นกันยังอ่ะทุกคน อ่า ผมอยากจะงดข้าวเย็นนะเพราะว่าผมมองว่าข้าวเย็นเป็นมื้อที่ไม่จำเป็นเท่าไหร่แต่ว่า เหมือนร่างเหมือนเริ่มอ้วนขึ้นแล้วฮะมันหิวบ่อย นะพยายามหาอะไรที่มันไหนใครมีความรู้ด้านนี้บ้างครับใครงดข้าวเย็นเป็นหรือแบบใครแบบแนะนำอะไรก็คอมเมนต์หน่อยนะเดี๋ยวผมจะปักหมุดเอาไว้ให้นะครับ นะอยากรู้อยากรู้ว่าเพื่อนๆน่ะมีเคล็ดลับในการดูแลหุ่นกันยังไง ผมเริ่มอ้วนแล้วนะฮะหิวบ่อยกินก็บ่อยบ่อยช่วงนี้ แล้วมื้อเย็นเนี่ยเป็นมื้อที่ผมโคตรไม่อยากจะกินเลย โอเค เดี๋ยวผมขอเปิดไพ่ไปสักระยะก่อนได้ไหมแปดเหรียญไอ้เจ็ดเหรียญนะ เจ็ดเหรียญความพยายามอุตสาหะเหรอ สามเหรียญสิ่งที่ปรารถนา ปณิธานเป้าหมายที่ตั้งไว้ ไพ่เหรียญขึ้นรัวๆเลยแฮะ เด็กถือเหรียญ แม้เพียงสิ่งเล็กน้อย ทำในสิ่งที่พอทำได้ สองถ้วย ว้าว พลังงานมาวันนี้มาแนวชีวิตครับผมไม่ได้แนวความรักนะเห็นขึ้นสองถ้วยอย่างนี้แต่พลังงานเนี่ยมาเหมือนกับ เป็นแนวปลอบใจนะครับหรือเป็นแนวให้กำลังใจโอ้โหเป็นพลังงานที่ชั้นดีใครที่กำลังเสียใจใครที่กำลังทุกข์ในเรื่องของชีวิตผมว่าคุณไม่ควรพลาดคลิปนี้ยังไงล่ะเหรอ Seven of Pentacles สามเหรียญเด็กถือเหรียญสองถ้วยสี่ไม้เท้า ห้าใบนี้กำลังบอกนะครับบอกเรื่องราวของเพื่อนๆผู้ที่มีหัวใจนักสู้ไม่พยายไม่พยายามจะบ้าเหรอไม่ยอมแพ้และมีความพยายาม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเพื่อนๆหลายๆท่าน นะครับ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ และลงมือทำและลงมือทำด้วยนะลงมือทำในสิ่งต่างๆอย่างเต็มที่ ตามเจตจำนงตามเป้าหมายตามปณิธานที่ตนไว้ได้วางเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตโดยทั่วไป การทำบางสิ่งบางอย่างตามที่ตัวเองฝันเอาไว้ ตั้งปณิธานเอาไว้ตั้งเป้าปักธงเอาไว้ ในการอยากจะเป็นสิ่งต่างๆอยากจะมีสิ่งต่างๆต้องการเป็นในสิ่งต่างๆเป็นอยู่คือ นะครับ ในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ไพ่เดี๋ยวมาบอกว่าวันนี้คุณได้พยายามและที่ผ่านมาคุณได้พยายามโตคุณเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าคุณก็ได้พยายามอย่างเต็มที่ คนที่ดึงดูดคลิปวิดีโอนี้นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรอายุเท่าไหร่ วัยใด คุณคือนักสู้ ที่สำคัญที่สุดเลยคือทุกๆครั้งที่คุณทำ ทุกๆครั้งที่คุณตั้งใจทำ คุณ รักในสิ่งที่ทำและทำในสิ่งที่รักอย่างเต็มที่ ไม่มีแบบจับฉ่ายหมายถึงขอไปทีทำไปงั้นๆไม่มีอ่ะคุณลงมือทำอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ อย่างมั่นคงและสม่ำเสมอสี่ไม้เท้า ห้าใบนี้คือเป็นการแบบเช็คพลังงานของตัวเพื่อนๆถามก่อนเพื่อนๆมีเรื่องราวตรงนี้ไหมครับถ้ามีฟังต่อไม่มีก็ฟังได้ นะครับผม พายอยากจะเล่าอะไรอีกมา พายอยากจะเล่าอะไรอีก เดี๋ยวก่อน มันมีอะไรให้ผมอ่านมากกว่านี้ หลายๆครั้ง เพื่อนๆ ก็เฝ้าถามกับตัวเองถามโชคชะตาร้องถามแด่จักรวาลบางคนถามถึงพระผู้เป็นเจ้าว่าเหตุไฉนตัวของลูกถึงได้ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นขนาดนี้ แล้วเหตุไฉนสิ่งที่ลูกตั้งเป้าหมายสิ่งที่ลูกวางแผนวางปณิธานเอาไว้ทำไมมันถึงได้ยังไม่กำแบบไม่เกิดผลเสียที หลายครั้งภาพที่ผมเห็นน่ะไม่รู้เพื่อนๆเป็นกันไหม นอนร้องไห้แต่ไม่ได้อกหักนะแต่นอนร้องไห้เพราะความเหนื่อย ท้อ ดิ่ง เมื่อไหร่มันจะเสร็จสักทีเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นสักทีเนี่ยผมว่าเป็นคำถามที่หลายๆคนน่าจะถาม ถามว่าผมรู้ได้ยังไงก็เพื่อนๆเป็นคนบอกผมเองในคอมเมนต์ไง และหน้าไพ่ก็ยังบอกอีกด้วย และสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้คือ intuition คือผมรับรู้ได้ ทุกเพศทุกวัยเลยนะที่ผมเห็นเนี่ย มีมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ แต่บางทีอ่ะมันเหนื่อย บางทีมัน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 ก็ไม่ใช่ว่ามันจะมีไฟหรือมีแรงไปซักตลอดเวลา เราเองในฐานะที่เราก็เป็นมนุษย์เรามันก็ต้องมีอะไรแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเหนื่อยบ้าง ท้อบ้าง บางคนก็ไม่บ้างอะนะเยอะเลยมาตลอดชีวิต ผมเห็นอะ เอางี้เดี๋ยวผมไล่ทีละวัยเลยนะเริ่มจากน้องๆหนูๆก่อนน้องๆหนูๆกับสหายรุ่นเดียวกัน หนู พวกนายทุกคน จะเพศอะไรก็ช่าง อยู่ในช่วงที่กำลังเติบโต เรียนหนังสือ แต่บางคนต้องทำงานพิเศษ ครอบครัวแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเกิดมายากจน ต้องสู้ชีวิตตั้งแต่เล็กๆผู้อ่านก็เป็น ผู้อ่านทำงานแต่อายุสิบสองฮะมหนึ่งอ่ะ ครับแต่ครอบครัวผู้อ่านไม่ได้ลำบากนะแต่ผู้อ่าน ได้เรียนรู้ชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อยเลย ผมโคตรเข้าใจพวกน้องๆหนูๆทั้งหลายรวมถึงเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านเลยด้วยที่ต้องทำงานตั้งแต่อายุยังน้อยอ่ะ แต่นี้ผมจะพูดโดยรวมเลยแล้วกันอ่ะไม่แบ่งละ เข้าสู่การเข้าสู่วัยเรียนหนังสือ วัยม.ต้นเพราะผมคิดว่าคงไม่มีเด็กประถมมาดูนะคลิปนี้ นะม.ต้นม.ปลายพวกหนูต้องเผชิญกับภาวะการเติบโตของร่างกายและอารมณ์และฮอร์โมนพี่ผ่านจุดนี้มาก่อนลูก เรื่องเพศเรื่องความคะนองอยากรู้อยากลองมันเป็นมันเป็นทั้งหมดหลายคนรอดมาได้แต่ก็มีอีกหลายคนที่พลาดกับมันซึ่งไอ้คนที่พลาดก็มีหลายคนที่กลับตัวได้แต่ก็มีอีกหลายคนที่ยังกลับไม่ได้เหมือนกัน เข้าสู่วัยมหาลัยวัยมหาลัยอุดมศึกษาเรียนตามอุดมอุดมแปลว่าความคิดศึกษาคือเรียนตามคณะต่างๆนี่จะเป็นตัวตัดสินว่าหนูจะได้เมื่อจบแล้วเราจะไปประกอบอาชีพอะไรซึ่งตัวผู้อ่านก็ยังเรียนไม่จบ ผู้อ่านเรียนรามนะฮะแล้วก็ช่วงนี้เออหลายคนผมผมอาจจะยังไม่ได้บอกนะว่าผม drop เรียนอยู่ในตอนนี้นะครับแต่จะเริ่มเรียนใหม่ปีหน้าประมาณกลางปีหน้านะฮะเพราะว่า อยากจะโฟกัสกับงานก่อนแถมยังเสียใจเรื่องคุณแม่อ่ะอันนี้ผมแชร์ในฐานะเราเป็นเพื่อนกัน ไม่เป็นไรหรอกมั้งมีคงคงไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะ ช่วงวัยอุดมศึกษา พวกพี่ๆผู้ใหญ่ก็คิดตามผมนะ เป็นช่วงวัยที่เราต้องทำงาน ด้วย และต้องเรียนด้วยบางคนก็เรียนอย่างเดียวแต่สภาวะสังคมของเด็กมหาวิทยาลัยมันกดดันมาก ถูกต้องไหมฮะ อ่า จบเสร็จปุ๊บเข้าสู่วัยทำงาน บางคนก็ไม่ได้เรียนต่อหนังสือนะ พวกเนี้ยจะเข้าสู่วัยทำงานหรือชีวิตของการทำงานการใช้ชีวิตได้ไวกว่าปกติมากแต่ไม่ว่าจะเป็นแพทเทิร์นรูปแบบไหน จุดร่วมเดียวกันคือมันไม่ง่าย การเป็นผู้ใหญ่หนึ่งคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีมันไม่ใช่เรื่องง่าย และที่สำคัญเข้าสู่วัยของผู้พี่ๆและพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านมีลูกต้องดูแลมีครอบครัวมีเบื้องหลังที่ต้องดูแลต้องแบกรับ มันไม่ใช่ง่ายๆเลย ผมพูดถูกไหม และยิ่งเกิดพี่ๆเพื่อนๆท่านอายุเยอะขึ้นผมให้ประมาณหลักห้าสิบขึ้นเนี่ยเข้าสู่บั้นปลายแล้ว ทีนี้แหละครับไอ้สิ่งที่เราทำมาที่คุณทำมาสะสมมาทั้งหมดเนี่ย มันจะอยู่ในความทรงจำแล้วมันจะวนวกกลับเข้ามาหาเราอะไรดีอะไรไม่ดีมันจะปฏิเสธหรือโกหกไม่ได้ นะฮะถึงจะมีหลายๆคนได้บอกไงว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด เมื่อเข้าสู่วันข้างหน้า เมื่อเราเข้าสู่วัยบั้นปลายเราจะไม่เสียใจทีหลังซึ่งผมเชื่อว่าผู้อ่านหลายๆไม่ใช่ผู้อ่านผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่าน ก็เป็นเช่นนี้ นะครับ ไม่ว่าจะวัยใดเพศอะไรก็แล้วแต่จุดร่วมเหมือนกันคือมันไม่ง่ายแต่มันเป็นไปตามสเต็ปของแต่ละช่วงวัยที่จะต้องเจอความท้าทาย นะครับความท้าทายและความ ยาก หรือสิ่งที่จะต้องทำ เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านผ่านมันมาแล้วหลายคนก็เผชิญอยู่ นะแต่ยิ่งอย่างที่ผู้อ่านขอชื่นชมเพื่อนๆตรงนี้จากใจ คืออย่างน้อยในวันนี้คุณจะเหนื่อยคุณจะท้อคุณจะทุกข์คุณจะอะไรแค่ไหน แต่ผู้อ่านขอชมเลยคือใครไม่เคยชมคุณผมไม่รู้แต่ผมขอชมขอชื่นชมด้วยความยินดีตรงนี้เลยว่าคุณคือคนที่โคตรเก่งเลย คุณเก่ง คุณสุดยอดแล้วที่อย่างน้อยณวินาทีนี้คุณยังมีลมหายใจและใช้ทุกลมหายใจเพื่อพยายามที่จะเป็นคน หรือเป็นในสิ่งที่ดียิ่งกว่านี้เสมอ มันไม่ใช่ความทะเยอทะยานนะการเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันมันคือการพัฒนา อ่าแต่ความทะเยอทะยานเนี่ยมันเป็นตรงกลางมันเป็นเทาๆไม่มันไม่ดีไม่ได้ร้ายแต่การพัฒนาในทางที่ดีมันไม่มีอะไรร้ายอยู่แล้วเรื่องนี้ ถูกต้องไหม อย่างน้อยในวันนี้คุณยังได้พยายามอย่างน้อยในวันนี้คุณยังได้สู้อย่างน้อยในวันนี้คุณยังได้ ทำอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณทำมันอย่างเต็มที่ที่สุดผมเห็นจากหน้าไพ่เห็นไหมครับ อะไรเล็กน้อยเด็กถือถือเหรียญอะไรเล็กน้อยพอทำได้คุณทำทำด้วยใจรักทำด้วยความสม่ำเสมอ ถ้าห้าใบนี้มันปูสตอรี่มาขนาดนี้แล้ว งั้นมาดูบทสรุปของเรื่องราว ผมว่าน่าจะเป็นคลิปกำลังใจดีๆ ที่ดีอีกคลิปหนึ่งเลย นะครับ หกดาบ โอ้ตาย ว้าว แต่ถ้าดีจริงมันควรจะไปท้ายนะ แต่ไม่เป็นไรอาจจะมีไพ่ที่ดีกว่านี้ก็ได้ Nine of Wands Two of Wands King of Pentacles ใต้สำรับขึ้นเป็น Empress คุณเคยฟังเพลงชัยชนะของ ไอ้นี่ไหมของออฟของของของออฟผมไม่รู้มันร้องว่าไง ห้าใบเนี่ยความหมายเป็นเพลงเท่านั้นเลย จึงอยากจะขอส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวันต้องถึงจุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า ชัยชนะนั่นคือ อะไร ห้าใบนี้คือเพลงท่อนนี้เลยครับ ในท้ายที่สุดไม่ว่าหนทางข้างหน้าหรือแม้แต่วินาทีนี้มันยังยากลำบาก มันจะลำบากสักแค่ไหนเหอะในตอนนี้นะ แต่เชื่อเถอะว่าปลายทางข้างหน้า ความสุขความสำเร็จมันรออยู่นะ มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนไม่สิมันเกิดขึ้นแน่นอน ขอแค่วันนี้ Nine of Wands ขอให้วันนี้ คุณ จงเข้มแข็ง วันไหนที่คุณเหนื่อย วันไหนที่คุณท้อวันไหนที่คุณอยากร้องไห้ อย่างน้อยที่สุดมีช่องผู้อ่านหนึ่งช่องเป็นกำลังใจให้คุณผมชื่นชมเพื่อนๆทุกคนจากใจจริง ใครที่เชื่อในเรื่องของวิญญาณ จักรวาลหรือพระผู้เป็นเจ้าผมว่า พวกท่านทั้งหลายภูมิใจในตัวคุณมาก ทุกคนภูมิใจในตัวคุณนะครับ ใครจะด่าคุณยังไงโอ้ยไม่เก่ง อ่อน ไม่ดีเรื่องห่วยแตก ทำได้แค่นี้เองเหรอคนอื่นทำได้ตั้งดีกว่า ช่างแม่ง ฟังผู้อ่านคุณฟังพวกนั้นได้ฟังผู้อ่านได้เหมือนกัน คุณเก่งมากแล้ว เพราะอย่างน้อยที่สุดคุณก็เลือกที่จะไม่ฆ่าตัวตาย แถวไม่อยากพูดเลยว่ะเอาเป็นว่าอย่างน้อยที่สุดคุณก็ไม่เลือกที่จะทิ้งไม่เลือกที่จะหนีนะ ถ้ามันไม่ใช่การหนีเพื่อเป็นการเพื่อเป็นการถอยในเชิงกลยุทธ์แต่หมายถึงหนีไปเลยอ่ะไม่รับผิดชอบอะไร อย่างนั้นมันไม่ไหวแต่ผมไม่ได้เห็นตรงนั้นจากหน้าไพ่เลย เข้มแข็ง จงเติมกำลังใจให้ตัวเอง Two of Wands ครับทุกๆสิ่งอยู่ข้างคุณ จักรวาลอยู่ข้างคุณพระผู้เป็นเจ้าอยู่เคียงข้างคุณทุกๆคนอยู่เคียงข้างคุณ ถ้าคุณคิดดีพูดดีทำมีอย่างเต็มที่แล้ว ทุกคนอยู่ข้างคุณ คุณไม่ได้ตัวคนเดียวนี่บอกตัวว่านเองด้วยเหมือนกัน และสักวันหนึ่งเมื่อคุณทำต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องคาดหวังอะไรมันมาก ทำไปทำไป ชัยชนะ King of Pentacles ใต้สำรับเป็น Empress วันที่คุณจะได้เจิดจรัสวันที่คุณจะมีชัยชนะวันที่คุณจะได้มีความสุขวันที่คุณจะได้ชื่นชมยินดีวันที่คุณจะได้มี ความสำเร็จมีทุกสิ่งตามที่ใจคุณปรารถนา เมื่อถึงวันนั้น ขอให้คุณจงขอบคุณตัวเอง จงขอบคุณทุกๆสิ่งขอบคุณจักรวาลใครที่เชื่อเรื่องพระเจ้าก็ขอขอบคุณพระเจ้าอธิษฐานถึงพระองค์ขอขอบคุณ ที่อยู่เคียงข้างกันสองไม้เท้า อยู่เคียงข้างกัน ยามคุณทุกข์ ยามคุณสุข พวกท่านเหล่านั้นไม่ได้ทิ้งคุณไปไหนพวกท่านเหล่านั้นอยู่ข้างๆคุณตลอดอยู่ข้างๆคุณเสมอ ท่านจะคอยส่งสัญญาณส่งไซน์ทรายหรือส่งอะไรบางอย่างให้คุณได้รู้ผ่านความฝันบ้างจากสัญลักษณ์ที่คุณตั้งเองบ้างจากอะไรต่อมีอะไรบ้างว่าคุณควรทำอะไรลึกๆคุณรู้ครับเพื่อนๆว่าคุณมีอะไรบางอย่างมีทั้งเสียงที่อยู่ในใจหรืออะไรบางอย่างที่คอยบอกคุณเสมอว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ ถ้าในหลักของศาสนาพุทธหรือพระพุทธศาสนามันคือหลักจิตสำนึกหรือหรือหลักมโนธรรม ถ้าเป็นในหลักเทวนิยมก็คือเสียงของพระผู้เป็นเจ้า ถ้าใครเชื่อเรื่องจิตวิญญาณเชื่อเรื่องจักรวาลเชื่อเรื่องศาสตร์แบบนี้คือเสียงแห่งจักรวาล ที่ต้องการบอกคุณให้คุณได้รู้ ว่าคุณควรเดินและไปในทางไหน อย่างและอีกสำคัญที่สุดคือกำลังใจ พละกำลังพลังใจความรักความเมตตา จักรวาลมอบให้คุณ วันนี้คุณเหนื่อยวันนี้คุณท้อวันนี้คุณล้มคุณร้องไห้คุณลุกขึ้นแทบจะไม่ไหวไม่เป็นไรพักผ่อนซะ ตื่นเช้าขึ้นมาขอบคุณตัวเองที่อย่างน้อยฉันยังมีลมหายใจและจงลุกขึ้น ยืดเส้นยืดสาย อาบน้ำกินข้าวและลุยต่อ ทำต่อไปเรื่อยๆ และวันแห่งความสำเร็จสิบเหรียญ King of Pentacles Empress วันนั้นวันที่คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการหรือได้เป็นในสิ่งที่คุณเป็นตั้งใจจริงๆ เมื่อถึงวันนั้น จงขอบคุณตัวเองขอบคุณทุกสิ่ง รู้คุณต่อสิ่งเหล่านี้ เพื่อที่ที่จะได้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้จะได้อยู่เคียงข้างคุณ ไปชั่วกาลนาน ว้าว วันนี้เป็นการอ่านไพ่ที่ สุดยอดเลยนะผู้อ่านเองก็ยอมรับเหมือนกันไหนใครรู้สึกแปลกๆหรือรู้สึกอะไรยังไงบ้างนะเพราะปกติผู้อ่านก็ไม่ค่อยอ่านอะไรแนวนี้นะแต่ถือว่านี่เป็นคลิปให้กำลังใจที่ดีมากๆนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับกำลังใจฝากถึงทุกคนเพื่อนๆของ Son of the Sun ผู้เป็นนักสู้ทั้งหลาย ผมบอกสำนวนนี้บ่อยมาก ขุนเขายังอยู่ไม่กลัวไร้ฟืนตราบใดที่เรายังมีลมหายใจมันสามารถพลิกร้ายให้กลายเป็นดีได้เสมอ สิ่งแรกที่เราต้องมีคือชีวิตและวันนี้ทุกคนมีชีวิต และเมื่อมีชีวิต และเมื่อเราไม่คิดจะยอมแพ้สักวันหนึ่ง มันก็ต้องชนะสักวันหนึ่งมันก็ต้องสำเร็จ รออะไรอยู่ล่ะปรบมือสิปรบมือกับตัวเอง ปรบมือให้กับตัวเองชื่นชมให้กับตัวเอง นะครับไม่ต้องปรบให้ผู้อ่านปรบมือให้ตัวเอง ชื่นชมให้กับตัวเองมี เพื่อนท่านหนึ่งนะครับในคอมเมนต์ที่มักจะถามผมเสมอว่าวันนี้คุณยิ้มหรือยังงั้นผมถามเพื่อนๆทุกคนกลับไปรวมถึงพี่คนนั้นด้วยเลยกันแล้วกันนะครับคุณยิ้มแล้วหรือยังวันนี้ไหนยิ้มให้ผู้อ่านดูหน่อย อืมยิ้มเห็นไหมยิ้มยิ้มออกมาครับไม่ว่าจะเพศอะไรวัยใดก็แต่ยิ้มออกมา ยิ้มออกมาเลยครับ และ คุณดูผ่านสมาร์ทโฟนใช่ไหม มองหน้าตัวเองยิ้มและขอบคุณตัวเองที่อย่างน้อยในวันนี้ฉันยังมีลมหายใจขอบคุณที่อย่างน้อยวันนี้ฉันโชคดี และขอขอบคุณกำลังใจดีๆตรงนี้จากจักรวาลส่งมาถึง ทุกๆคน ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณ ขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิตและเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้จงคุณมีความสุขและมีความหวังครับไว้พบเจอกันใหม่สำหรับวิดีโอตัวต่อไปเราจะพยายามต่อไปด้วยกันนะสหายไว้พบเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ